สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ สกอตเอ็กซ์ตร้าแคร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
ช่วงที่4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งรวมทั้งคุณครีมและน้องปรัชญ์นะครับ ซึ่งตอนนี้คะแนนนั้นอยู่ในมือของพี่ยิ่งยง และพี่หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ท่านรัก และอยากจะสนับสนุนใครก็ตามแต่ตั้งแต่เวลานี้ครับจนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
ค่ะถ้าชื่นชอบคุณครูและก็ลูกๆนักเรียนทุกท่านนะคะก็โหวตมาที่หมายเลข 41 ถ้าชื่นชอบพี่สุนทรหมายเลข 42 และส่ง SMS มาที่ 4777888 ค่ะ
เอาละครับ และค่ำคืนนี้เราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับ ว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไป ถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ เอาละครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คือพี่สุนทรหมายเลข 42 รับเงินรางวัลไปก่อนเลยครับ 10,000 บาท และสำหรับคุณครูสุรพลและน้องๆนะครับ ได้รับเงินรางวัลปลอบใจไปก่อนครับ 5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับ
ก็ขอขอบคุณคุณครีมและคุณปรัชญ์ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม ตอนเด็กๆอ่ะ ยงกลัวแม่
อ๋อครับ
แต่พอตอนแก่ยงกลัวเมียครับ
วันนี้หมดเวลานะครับ พบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม